ครับสวัสดีครับร้านเรืองชัยมอเตอร์ครับพบกันอีกครั้งนะครับกับเซลปิยะครับ ครับวันนี้ผมมีสินค้ามานำเสนอนะครับเป็นรถ นิวฮอลแลนด์ TT 4.75 นะครับเป็นมือ2ครับผมเพิ่งเข้ามานะครับลูกค้า ตัวนี้เพิ่งเข้ามาครับเป็น TT 4.75 ครับ ขนาด 75 แรงม้าครับเครื่องยนต์4สูบครับลูกค้าครับ มาดูครับลูกค้าสภาพยังใหม่กริบเลยครับ ตัวนี้ครับ มาดูครับสี ยังไม่ได้เก็บนะครับลูกค้ารถเข้า เมื่อวานครับ ผานจะเป็นของ CMT นะครับลูกค้า ครับผาน CMT ครับ ดูครับลูกค้า ยังไม่เยิ้มเลยครับใหม่ๆเลยครับ ครับมาดูอีกคันหนึ่งครับ เป็นรุ่น TT 4.90 ครับลูกค้า ดูครับ สภาพยางยังใหม่กริบเลยครับ ดูคันหน้าครับ ยังไม่มีรอยรั่วซึมเลยครับลูกค้า ครับสียังไม่เก็บครับตัวนี้ครับ สภาพเครื่องดีครับ ไม่มีรอยรั่วซึมอะไรนะครับลูกค้า นะครับ ส่วนตัว 4.90 จะเป็นผานของ Blue Series นะครับลูกค้า ครับ Blue Series ครับ มาดูช่วงหลังกันครับ ถือว่าสภาพใหม่กริบครับ ครับถ้าท่านไหนลูกค้าสนใจนะครับสามารถติดต่อได้ครับ เซลปิยะครับ 091-065-9271 ครับ ร้านเรืองชัยมอเตอร์สวัสดีครับ